สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้ำฝนน้ำซิ่งนะคะ วันนี้ก็เช้าของวันที่ 27 นะคะ เราก็จะไปทำบุญค่ะ กับคุณพ่อแล้วก็ป้านะคะ สวัสดีกล่องแน่คนน่ะคุณตั้งหลังเคยพูดอยู่
อ๋อป้าเว่าไปแล้วเจ้าเนี่ย
นี่เอาสวัสดีกล่องเลย
เอ้ย
เร็ว
ครับสวัสดีครับ
ได้อีหยังไปในอันนี้ก็จะเป็นกล้วย
กล้วยไปให้พระ
กล้วยค่ะ แล้วก็จะมีของไปถวายก็คืออยู่หลังรถนะคะ
นี่ซุปก่อนนี่ครับ
ฝนก็จะเป็นโชเฟอร์คนนะ คุณเสด็จอีกสองคนคุณนายไงคุณ มึง
บ่ได้ใส่เสื้อขาว
สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะเนี่ย เร็วเร็ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนู
ไกลว่าสั่น
สาก็มูค่ะสองคนอีกผู้หนึงแห่งซ่า
อุ้ย
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะโมงแล้ว
บ่ได้
ไม่ยาวก่อนในรอบไม่ยาว
บ่ได้ใส่เสื้อขาว
จะโมงแล้วพอตอนนี้
ไม่ยาวไปก่อน
เมื่อคืน
เอาบ้างก็ได้
ชุด เรียบร้อยค่ะ
ไม่ยาวลูกนะ
โทรศัพท์พอ
มาซีซีก่อนมาซีซีก่อน
ไปใส่เสื้อขาวก็สิดีเนาะ
จะโมง
ไปที่เรา
เนาะนั่นน่ะไปใส่เสื้อขาวแป๊บนึง
ตอนนี้ก็เวลา
คิดว่าเพิ่นสิไป
นี่
อัน
9:55นะคะ กว่าจะออกเดินทางได้ก็ประมาณ10 โมงกว่า เราจะไปสองวัดค่ะ เดี๋ยวเรามารอติดตามชมนะคะฝนจะไปวัดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามตอนต่อไปตอนถึงวัดนะคะฝนก็จะขับรถค่ะ ว่าจะถือกล่องหายา FC วิ่ง
ดึงดึงดึง
แล้วจะถือหายอยู่บ่
เปลี่ยนดึงดึงมา
เป็นดึงดึงเลย เป็นโซเฟอร์ค่ะวันนี้ เดี๋ยวไปดูตอนถึงวัดดีกว่าค่ะ เพราะว่าขับรถมันอันตรายนะคะ เล่นโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้ว สวัสดีอีกรอบ ปูอยู่ปะเนาะ แม่ปูอยู่ เราก็จะไปต่อค่ะ
มาใหม่นะ
ไปไหว้หลวงปู่ท่านใจ
ถอดรองเท้าด้วย
แม่นบ่
หวาน
ยังก่อน
ไปไหว้หลวงปู่ท่านใจบ่
ไปไหว้หลวงปู่ท่านใจกับหลวงปู่ใหญ่
ปู่บ่อยู่กะ ไปไหว้รูปแทน
เพิ่นบอกว่าหลวงปู่ท่านหลวงพ่อท่านใจนั้นถ้าเพิ่นอันนี้เพิ่นสิคือจังยิ้มใส่เฮาสิไปเบิ่ง
มา เอาถือกลับ
เพิ่นนั่นก็เว้าไปนำ
อย่าให้เห็นเด็กหน่อยเด้อแต่บ้านเอาน้องไปเบิ่ง
บ่เด้บ่เบาเลยของหวานตัว
เอานั่งนี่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 
โอ้
อย่าบัง
เดี๋ยวแม่เอานี่ให้เบิ่ง
เอา
จับนี่ มือบังกล้อง มือกล้อง วันนี้เป็นโซเฟอร์
เว้าไปนำติล่ะ
ของใคร
เห็นหนูบ่
ฮะ
หนูเปิดพัดลม
เห็นหนูบ่
เห็น
<laughs> ว่าตอนนี้ใส่อะไรมันเห็นมุมนี่สิยุ่นเหรอ
เห็น
วันนี้เป็นโซเฟอร์ให้ต้องมีค่าโซเฟอร์แล้วแหละ
ครับ
บอกพี่ฝนไปเปิดอีกเพจหนึ่งน้องจังได้เขานำ
เป็นหนึ่งเฮ็ดอยู่ห้อตะพูติดตาม4,600
น่ารักเนาะ ติดตามได้หลายนะครับผมจังสิได้ออกกล้อง
ฝ่าวใหญ่แล้วเป็นดัง
ออกกล้อง เอาเน็ตสิไปขับรถดำก็พี่ฝนดีกว่า ขับกับฝน
เนี่ยจะกลับรถขึ้นไปข้างบน
อ๋อกลับแมคโครโอ้ ส่วน
โอ้ก็กาเป็นว่าส่วนว่าซั่นคัก
อีฝนนึกรู้เรื่องบอบุ
อี
ฝนนั่น
ย่างขึ้นไปบ่แม่
มันไกลกันอยู่
เห็นบ่ล่ะนั่นว่ามันหัวขาดครึ่ง
เห็น
อู้ศาลาข้างบนถ่ายไปเนี่ยพ่อ
แม่เราหอดแล้วเห็นบ่แล้วยัง
พ่อแกงกล่องไว้พุ่นศาลาข้างบนเพิ่นกำลังสร้าง
ปูเฮ็ดเองเลยหลังคาที่สูงปูเฮ็ด
นี่เอา หน้าต่างถ่ายไปเว้าเว้าเลยจิล่ะ
โอ้ยบ่เว้าเลย
เว้
บ่
ย
พอเนี่ยบ่เห็นเลยนะ
อีหยังว่ามีลูกเป็นยูทูบเบอร์ว่าบ่เป็น
พอเนี่ยบ่เห็นเลยนะ
บ่
เออ
มาแล้วนะ
พอเนี่ยบ่เห็นเลย
อันนี้ก็เป็นหม่องเพิ่นกำลังสร้าง
ดีๆ
ถ้ารถเก๋งต้องค่อยๆไป
อ๋อน่ะเพราะคือว่ายางลัดเพราะก็ยางอ่อมสิบอกว่าให้ยางลัดขึ้นหินมองหินน่ะ ยางอ้อมมากไกลๆจนออก
เขาเอาทางเก่าบ่
จอดไสอะ
อันหุ่นน้องฝนขี่ออกไปจอข้างหน้าหุ่น
จอด โอ้ยก็โยกไปโยกมาตอนบ่เต้นจังได๋โอ้ย
ดีมันไม่ใช่ซับเปอร์
หุ่นหน้ายางขึ้นไปท้องหุ่น
ว่าเลี้ยงควายเต็มอยู่ปลูกไข่ค่ะ
ไม่ยาสับกับปันบ่เคยมายางอ้อมอีหยังวะ นั่นเดี๋ยวนี่ยาสับ
เอามึงเป็นไรงัว
ดึงตัวนี้ออกมา ดึงตัวเมียออกมา ฉันบ่ไปเด้ มันคงไปไกลปานใด
ไม่ยาสับลักหัวเขาเจ้าแล้วเน็ตไม่ยาสับลักหัวเขาเจ้า
มามามา
ยาสับลักหัว
เราจะขึ้นไปจอดตรงนู้น ได้มองคุณบ่ขี่ไปนี่จอดตรงนี้ก็ได้จอด
จอดลานมันก็ได้
แล้ว
มันเฮ็ดใหม่ตัวนี้
อ๋อหัวจียังใช้ไม่ใช่ซับเปอร์
กูเฮ็ดใหม่ตัวนี้นี่
ได้มองไว้
โอ้เอ้ยเต้น
นี่บ่
ฮะ
ได้มองไว้
คุณเดชทั้งเทิงผมจอดโฮมเลยก็ได้พอได้ปะ
พอได้ โอ้ของบนพูน
อ๋อแสดงว่าที่เพิ่นอันนั้นว่าหันนี่เพิ่นอันเขาเจ้าเอาปูมาถวายได้นี่โอ้ย
ไปถึงแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้ต้นอันนี้มันนี่เพื่อนเอา
เอา อันนี้พ่อไม่ได้ปิดสักหรอ
เอาแม่จะให้ไหว้ปูไว้ว่า
มดแดงคือหลายเห็นบ่ขึ้นรถเนาะ
บ่
ไปลงไปไหว้
โอ้ย
พระกัน
โอ้ย
พูด
ขั้ว
เออไปไหว้ปูไปไหว้ปู
เยอะบอกว่าให้เบ้าให้เบ้าว่าซั่น
อัน เอื่อยถอยรถเดินหน้าสีส้นต้นไม้ส้นเด้ส้นเด้
อ่าเดี๋ยวหมดกัน เดี๋ยวหมดกัด
เออส้นเด้ฝน
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง มีปุ่มค่ะ มีปุ่ม
เฮ้ยเรา โบกเลยที่ส่ง
มีปุ่มค่ะ น้องน่ะคือดำแท้ แสงย้อน
ดำดำย้อนแสงแล้วดำย้อนคนหน้าดำอยู่แล้ว น่าสิบ่ได้อันนี้ใหม่บ่น่ะ
เดี๋ยวน้องจะมาพี่เธอหมดหมด
ฮะน่ะสิบ่ได้ซื้อน้ำแพ็คใหม่บ่จอแล้วเด้นี่
เออสั่ง
อุ้ยมดไต่ขึ้น
หมดหมดหมด
<laughs> มดไต่ขึ้นกระโปรง
มันไม่หลอด
หมดมีหลอด อุ้ยหมดกัดเจ็บอยู่ดิ
เจ็บแล้วเนาะมด เราก็จะเดินขึ้นไปด้านบน
กัด มาไงอุ้มมาลามา
ปะ
หมดสิกัดมาไงอุ้มมา
ทางเท่าคุณบ่
โอ้ยาง
เอาผิดหม่องแล้ว
เป็นโขดหิน
เอาหน้ากากเข้ามาหน่อย
ลอกแล้วบ่ลอก
อ่อนครับ
แดด ขึ้นไปแล้ว รอยพระพุทธบาทบ่
อ้อมไป ร้อยตีนแต่สมัยโบราณ แล้วตีนยังที่ยังไงเอา ตีนใหญ่ตีนยักษ์ตีนหยังที่เจ้าก็เลย
สมัยก่อน
นี่
โอ้พวก
นี่นะผมเป็นบาทตัว
ที่เจ้าเลยอ้อมไว้คนเบิง หน้าแล้วเพิ่นบ่อยู่คนเพิ่นอยู่สิ
เอาคือเดี๋ยวเอาลงมาหนีบัน
เดี๋ยวไปขางซ้าย
ได้เบิ่งบ่
ข้างซ้ายนั่น
ร้อยพระบาท
รอยพระพุทธบาท
แต่ตีนซ้ำนี่คนตัวนี้ซ้ำเลย
เอาฟังแต่ว่าเม็ดเขาซ้ำบักข้าว เม็ดเขา แต่สมัยตะกี้ บักข้าวพาเอา เม็ดเขาซ้ำบักข้าวแต่สมัยตะกี้บ้านนี่ก็เพิ่งปล่อย
พา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเลยอยู่กลางศาลา
ปอกอุ้มแม่หน่อยเอาละ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เราอยู่ไสบ่
นางมันนางบ่ได้
อยู่กลางศาลา
นู่นนะคะหลวงพ่อท่านใจ
ใจนี่บอก
พูน
บ่
เอาหวาน
บ่
หลวงพ่อใหญ่
มาเอาลูกมึง
หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อท่าน
คุณหลวงพ่อตั้งแต่อยู่ทาง
เอาเอาเอา อ้าว ตกลงไปบ่ายหลวงพ่อหน่อย โอ้นี่ละบาย
ไหว้หลวงพ่อใหญ่ก่อน
ที่แห้งมันหอน
ฮ้อนค่ะ
มันแดด ตัดหัดใหม่มา
โอ้คนนอนหน่อยบ่ฮ้อนเนาะตัวน้อย
นี่ หลวงพ่อใหญ่
บ่มีผู้ไปขึ้นบ่บ่ซุมื้อ
บ่เพิ่นอันบ่เห็น
ฮะ ขึ้นเทิงภู มีหนทางเด้อ ตะกี้เพิ่นสร้าง มีบันได
ปู่ว่าซุมื้อเป็นตาย้านแล้ว
เป็นตาอยู่
เพิ่นเฮ็ดบันได เป็นเฮ็ดบันไดขึ้นไป
พุ่นก็กุฏิพุ่น พู้น
แม่นบันไดมันต้องอ้อมจังซี่เด้ ตะกี้เคยมา ตะกี้กุฏิบ่ ของหลวงปู่คำหมากพู้นอ้อม เดี๋ยวนี้ก็มี เพราะว่ามันใส่
เราก็จะมาไหว้หลวงพ่อใหญ่กันนะคะ คลิปนี้ เพราะว่ามาหาหลวงปู่แล้วหลวงปู่ไม่อยู่นะคะ ก็เลยมาไหว้พระพุทธรูปแทนค่ะ ไปละ ธรรมชาติสุดนะ ร่ม
หวานหลุมหลุม
มา
สิจุดธูปก็บ่มี
ย่างค่อยๆ เด้อ
ตัวนี้หันนี่
ไฟแช็ก
เฮาก็บ่ได้ไฟแช็กมา เปิดเอาธูปมาสิได้
บ่ได้จุดก็บ่เป็นหยังดอก
เออ ก็ฮู้
มาไหว้เพิ่นก็ได้
มีไฟบ่อยู่หั่น เพิ่นเบิ่งดิ
บ่มีดอก เอาแต่น้ำถวายก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ก็คือของถวาย บ๊ายบายค่ะ